ดีครับ วันนี้เราก็มาทำเกี่ยวกับเบรกนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนผ้าเบรก สักหน่อย แต่อันเนี้ยก็เรื่องผ้าเบรกก็คงจะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็ เราก็ดูว่าลูกสูบ ออกมาดีหรือเปล่า แล้วก็ขัดหน่อย แต่คลิปนี้ก็จะ ให้ข้อมูลที่เจอปัญหานะฮะ เพราะว่าอย่างลูกยางแบบเนี้ยฮะ ลูกยางที่อยู่ในเนี้ยฮะ ส่วนมากจะเป็นลูกยางที่ไม่โดนน้ำมันไม่ค่อยได้นะ โดนน้ำมันแล้วจะพองหรือจะบวมนะฮะ จระบีที่ใช้ตรงนี้ก็ต้องเป็นจระบีเฉพาะนะฮะที่ใส่เข้าไปนะฮะ ในจุดนี้นะฮะ ต้องเป็นจระบีเฉพาะจระบีเขาเลยนะฮะ จระบี ที่ใช้กับเบรกโดยตรงนะฮะ ไม่งั้นลูกยางเขาจะบวมนะฮะ บวมลักษณะนี้นะฮะ บวมแล้วจะมีอาการนิ่มๆนะ อันนี้ก็ซื้อใหม่มานะฮะ เป็นชุดนะฮะ จริงเขาจะขายแยกนะครับ เฉพาะลูกยางกันฝุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เขาไม่ได้ขายแยก เขามีพวก ยางชุดลูกสูบอะไรมาด้วย ก็เลยจะ อันนี้รู้สึกว่าจะ80 บาทนะครับเนี่ย ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยฮะ ครับ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะฮะ ถ้าจุดนี้จะทาจระบีหมายถึงชุดที่เข้ากันเนี่ยนะฮะ ชุดที่จะเสียบเข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าทาจระบีก็ต้องเป็นจระบีที่ ของเขาโดยตรงนะฮะ ไม่งั้นจะบวม ยิ่งถ้าเป็นการประกอบลูกสูบด้วยนะฮะ อย่างสมมุติว่า ลูกสูบตรงเนี้ยนะฮะ ตรงชุดเนี้ยนะฮะ ถ้าถอดออกมาแล้วก็ ถ้าไม่ทาจระบี ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ทาเอาน้ำมันเบรกทาหน่อยๆก็ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเอาจระบีของทั่วไปทาหรือว่าน้ำมันเครื่องโดนอาจจะบวมนะ ทำให้เวลาบีบแล้วจะฝืดนะฮะ จะฝืด มันจะหนืดๆ คือลูกยางมันบวมนะฮะ คือคลิปนี้ก็จะนำมาคุยกันตรงนี้ฮะ เพราะว่า พอดีของผมเนี่ยโดนน้ำมันมา มันก็เลยบวมนะฮะ ลูกยางมันบวมนะฮะ มันบวมเปื่อย นะฮะ บางทีการหล่อลื่นอาจจะ ต้องใช้จระบีโดยตรงของเขานะฮะ จระบีทั่วไปไม่ได้ ของผมนี่ถ้าเกิดไม่มีจริงผมก็ใช้น้ำมันเบรกของเขาเนี่ยฮะ ทา เคลือบๆไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเรามีจระบีโดยตรงเราก็ค่อยเอามาทาใหม่ เพราะถ้าทาด้วย จระบีทั่วไปหรือว่าน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะลูกยางก็ จะเสียเลยนะฮะ จะบวมแล้วก็เสียเลยนะฮะ ครับ อันนี้ก็ มีข้อมูล ประสบการณ์นะ คือลูกยางมันบวมนะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อว่า ถ้าจะเกิดว่าเปลี่ยนผ้าเบรกหรือไงเราก็อาจจะ ดูว่าจระบีที่ใช้กับเขาโดยตรงหรือไม่ก็ ถ้าไม่มีจระบีหรือว่าน้ำมันที่จะทาหล่อลื่นก็ใช้น้ำมันเบรกของเขาก็ได้นะ ทาหน่อยๆนะฮะ ดีฝ่าเราไปใช้น้ำมันเครื่องหรืออะไร หยอดมันจะทำให้ลูกยางบวมได้นะฮะ ครับผม อันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับผ้าเบรกนะครับ สวัสดีครับ